สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ วันนี้ จะมาชวนพวกเราใช้ ผ้าอเนกประสงค์นี่นะคะ วันนี้อากาศหนาวมาก เลยได้มีโอกาสใช้ผ้าอเนกประสงค์นะคะ ใช้พันคออย่างนี้โดยตรงเลยก็ได้นะคะ แต่วันนี้จะมาในแนวคลุมไหล่นะคะ แล้วก็เป็นหมวกด้วย ผ้าอเนกประสงค์นี่จะเป็นผ้ากวงๆนะคะ กลมๆ แล้วสวมหัวเข้าไป อันนี้คลุมไหล่นะคะ คลุมไหล่เข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงส่วนนี้ขึ้นมาคลุมหัว ถ้าเราเฉพาะคลุมไหล่ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่หมวก แล้วก็ผูกตรงนี้เป็น เป็นเหมือนกับดอกไม้ไว้ตรงนี้ได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นผ้าคลุมไหล่ ธรรมดานะคะ แต่ถ้าหากว่าเราจะให้เป็นหมวกด้วย แล้วก็ดึงส่วนข้างหลังขึ้นนะคะ แล้วก็พับตรงนี้หน่อย เสร็จแล้วก็ ตรงนี้ก็ ผูกแบบนี้ นะคะ ก็จะได้ผ้าคลุมไหล่กับหมวกนะคะ แต่ถ้าเราออกไปข้างนอกถ้าลม มันเย็นมากนะคะ เราไม่ได้ใส่แมส เราก็สามารถจะเอาส่วนนี้ค่ะ ทำเป็นแมสได้ นี่ค่ะ สบายมากอบอุ่นค่ะ หวังว่าคนที่มี ผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ลืมวิธีใช้ไปแล้ว ก็นำมาใช้ได้ นะคะ ขอให้ทุกคนปลอดโควิดค่ะ สวัสดีค่ะ